จากสถานการณ์ภัยธรรมชาติน้ำท่วมจากน้ำชีเอ่อล้นที่ผ่านมา โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มติดลำน้ำชี ได้แก่ ตำบลโนนทอง และตำบลโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง จนเอ่อล้นเข้าท่วมไร่นาของเกษตรกร น้ำหลากครั้งนี้เกิดจากฝนที่ตกสะสมหลายวัน ทำให้ปริมาณน้ำในลำน้ำชีเพิ่มขึ้นเร็วกว่าปกติ พอไหลลงมารวมกับน้ำจากพื้นที่สูง ก็ทำให้ระดับน้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรอย่างฉับพลัน เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแวงใหญ่ ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างเป็นระยะ และได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายนาข้าวของเกษตรกร หลังจากระดับน้ำเริ่มลดลง ทำให้เราเริ่มเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำหลายวัน นาข้าวจำนวนมากได้รับผลกระทบอย่างหนัก ทั้งในด้านผลผลิต คุณภาพต้นข้าว และสภาพดินที่เปลี่ยนไป ต้นข้าวถูกน้ำท่วมขังนานกว่า เจ็ด วัน ทำให้ระบบรากของต้นข้าวขาดออกซิเจน รากเริ่มเน่า บางแปลงข้าวล้มราบ ไม่สามารถฟื้นตัวได้ น้ำท่วมต้นข้าวในช่วงที่ต้นข้าวกำลังตั้งท้อง ทำให้ต้นข้าวไม่สามารถออกรวงได้ เนื่องจากเมล็ดไม่เติบโต สรุปความเสียหายเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ อุทกภัยด้านพืชดังนี้ ตำบลโนนทอง คือหมู่หนึ่ง เสียหาย สามร้อยเก้าจุดห้าศูนย์ ไร่ จำนวน สี่สิบเอ็ด ราย หมู่สอง เสียหาย สามร้อยสามสิบหกจุดสองห้า ไร่ จำนวน สี่สิบสี่ ราย หมู่สาม เสียหาย หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดห้า ไร่ จำนวน ยี่สิบ ราย หมู่สี่ เสียหาย สี่ร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดห้า ไร่ จำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย หมู่ห้า เสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบจุดเจ็ดห้า ไร่ จำนวน สิบสาม ราย หมู่หก เสียหาย สามร้อยสี่สิบห้า ไร่ จำนวน สามสิบสี่ ราย หมู่สิบ เสียหาย สี่ร้อยยี่สิบเก้า ไร่ จำนวน ห้าสิบสอง ราย หมู่สิบเอ็ด เสียหาย สองร้อยเจ็ดสิบ ไร่ จำนวน สามสิบเก้า ราย รวมเสียหายทั้งหมด แปด หมู่บ้าน เสียหาย สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ไร่ จำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม ราย ตำบลโนนสะอาด คือหมู่สอง เสียหาย สี่ร้อยเก้าสิบหกจุดห้าศูนย์ ไร่ จำนวน สี่สิบแปด ราย หมู่สาม เสียหาย เก้า ไร่ จำนวน หนึ่ง ราย หมู่สี่ เสียหาย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ จำนวน ห้าสิบเก้า ราย หมู่ แปด เสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ไร่ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย หมู่ เก้า เสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ ไร่ จำนวน เก้าสิบห้า ราย หมู่ สิบ เสียหาย สี่สิบหก ไร่ จำนวน เจ็ด ราย หมู่ สิบเอ็ด เสียหาย สองร้อยแปดสิบสี่จุดห้าศูนย์ ไร่ จำนวน สี่สิบเอ็ด ราย รวมเสียหายทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน เสียหาย สามพันหกร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองห้า ไร่ จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย รวมเสียหายทั้งอำเภอ สิบห้า หมู่บ้าน เสียหาย หกพันหกสิบเก้าจุดสองห้า ไร่ จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบ ราย